สวัสดีครับอยู่กับช่องชายหล่าครับ อยู่ครับเบิ้งปากเผา หน่วยลูกดก โอ้ เปื่อนหกแล้ว ครับ วันนั้นหน่วยดกอ่ะ เสือหญ้าที่หกแน่ มีแต่ปากเผาเลยครับเนี่ย มันครับเป็น กำลังเก็บไปขาย ไอ ไม่ได้ข้าวไปไปแล้ว นี่ครับ แต่บรูเขาเจ้าเบิ่งยังไงครับ ได้เลยอ่อนแก่ กำลังเก็บครับ ครับ <laughs> นี่ต้นดอกดอกเสีย พันเตี้ยครับ สูงประมาณเมตรสองเมตรสองเมตรกว่า เพิ่นว่า หาร้อยต้นบ่ ครับแต่ผืนหก เป็นไรตัดหญ้า หน่วยนี้ น่าจะ อ่อนบ่วะ ลองเด็ดเบิ่ง ขายหน่วยสิบบาท ขายส่งครับ เจ้าของสวนมันขายส่ง ครับหน่วย พร้อมงามครับ อากาศแดดแห้งมา เป็น ปลูกจากไรก็สิบกว่าบ่ สิบกว่าไรอยู่ คือวางท่อน้ำเบิดครับ เป็นท่อน้ำเหมือนกัน วางสปริงเกอร์ครับ วางสปริงเกอร์ อ๋อ ที่การเก็บครับ ต้องตัดเป็นจอยไหมลุงนุ้ย
มันนี่
อ๋อ
ลุดติดผม แล้วลุดเจ็บแล้ว
ปลาเท่าค่ายเป็นเพื่อครับค่ายค่ายตรงใช่ไหมครับ
อืมลุดติดบาท
ส่งลูกสิบบาทครับ
เอาแต่ละใส่
ครับ
เราไม่ไม่ขึ้นไม่ลงมันได้แบบนี้ตลอด
อ๋อ
ก็ไม่ต่อรองราคานี่
แต่ว่า ไอ้ มันหมดลูกไหมบัดซะ
หมดหมด
หมด
หมดเหมือนกันใช่ไหมครับ
นาเหลงหมด
หมดเลยหมดกุด พอหมดหมดนานว่าเปล่าว่าว่าปาล์ม
อ๋อ
แต่ป่านนี้นานว่า
พอตัดตัดที่ช้อนะ
แต่ก็คุ้ม
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ดอกดอกคนนี้เวลานี่รอยตัดแป๊บเดียวนี่
อ๋อครับรอยรู้ใช่ไหมครับ
รอยโลนึงแต่จิบลายก็ได้รอยรอยโลเดี๋ยวใจนี่
ครับ
ลายไปนั้น
ก็ป่าช่องก็ เหลือหลายบาท
พาไปเอานั่งใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ก็พาไปคอนนี่นะ
อ๋อ ไปส่งคอนครับ ส่ง
นี่เรา
นครราชสีมา
รอยใหญ่
นี่ครับอีก พวงหนึ่ง เป็นต้องตัดเป็นช่อนะครับ เดี๋ยวจะแตกออกเพิ่นก็เอามา ขายนอกขายตามแถวบ้าน ถ้าว่าไหนเป็นพวงมันก็ขายส่งเออโอ้หมดหลายครับ ยังเป็นพวงสิละ ตัดแต่ละพวงพวงละหลายบาทครับ นี่ดักนู่ลงนี่
มัน
นะ
ไม่ได้ช่วยเยอะอ่ะนะ หอยข้าว
เหมือนกับหูหนูมีอดหูหนูเนาะเปลี่ยนให้ก็ยัง
นุ่งเยอะนุ่งมัน
นี่กับกับดัก กง ก็แค่หนูพุกนี่ตัว
นุ่งที่เขากิน
หนูพุกไหม
เรียกลูกปุกตัวนี้
ครับ
บ้านเราก็เรียกลูกปุก ลูกเขากินนั่นหนูตัวใหญ่ใหญ่เวลาตัวเขาย่างข้างทางนั้น
ครับ
ตัวใหญ่
ดกดีครับ เพิ่นว่ามันขาดคอกันครับ ขาดคอกันขาดโดนก็ปามมาซั่น แต่ก็ได้เทื่อหนึ่งก็คุ้มไปซูมไปเบิ่งต้นนั้นครับ ต้นนี้ ดกเขียวครับต่ำๆเนาะ ย่างไปเบิ่งก็ได้ครับ
แรงกันเหลือหมดเลย
<laughs>
ผมเยอะไป
ต้นนี้ครับ ยัง หลายช่อครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเจ็ดแปดพวงครับ ลูกนี้ใหญ่ครับ ดกครับ
ตอนนั้นโลด็อกเกอร์นิดนะ วีโลเท่า
ตอนนี้ไปแล้ว
นั่นแหละ ตอนนั้น ด็อกเกินไป
มัน
ต้นต่ำๆ
เอาปอดผ้าไปจับเลยนะ อย่างเยื่ออย่าวาลิปนั้น ซักทิ้งแต่ว่า